ถึงเวลามาอีกแล้ว แกงไก่ขนมจีน วันนี้ซื้อขนมจีนมา 1 กิโล แกงไก่เลย ซื้อไก่มา 30 บาท เครื่องใน 20 บาท กะทิอีก 20 บาท มะเขือ 20 บาท เก็บใบโหระพา ใบกะเพราหลังบ้าน ใบมะกรูดเก็บหลังบ้าน น้ำพริกแกงมีอยู่แล้ว แกงเลยครับ เอาอ่อนๆ เอายุ่ยๆ แล้วก็เอาเผ็ดๆ นี่ โอเค ทำกินจนเคยชินนะฮะ จะทำเมื่อไหร่ก็ได้ ที่สำคัญต้องอร่อย ชิมก่อน อ้าว ลืมใส่น้ำตาลสัก 3 ช้อนน้อยๆ ไม่ต้องหวานมากนะครับ เค็มก็ใช้เค็มของซอส ซอสปรุงรสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว ซอสน้ำมันหอย น้ำปลาไม่ต้อง ใครกินเค็มก็เติมทีหลังเอา โรยใบมะกรูดนะ ฉีก เนี่ย วันนี้ใช้หั่นหยาบๆ นะครับ พริกอ่อนซอยสักเม็ดใหญ่ๆ แล้วก็ใบโหระพาเนี่ย ใส่สุดท้ายเลย วันนี้ครัวอยู่ในร่มอยู่นะ กลัวฝนตก ช่วงนี้ฝนจะตกบ่อยครับ หน้าฝนละมั้ง ชิมรสชาติดีแล้วก็ตักใส่ถ้วยแบ่งเลยครับ เนี่ย ที่เหลือก็ตักราดขนมจีนสักจานหนึ่งก่อน วันนี้เบิ้ลสองจานแน่ๆ เลย อร่อย อิ่มทั้งวันครับ